กราบเรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผมนายอัครพงษ์ณรงค์ชัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนำเสนอแนวคิดและการปฏิบัติงานในหัวข้อ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ในฐานะครูผู้สอน ผู้ทำหน้าที่ปลูกฝังและหล่อหลอมเยาวชน กระผมเชื่อว่ารากฐานของบ้านเมืองที่มั่นคงยั่งยืน เริ่มต้นมาจากการมีพลเมืองที่มีจิตสำนึก รับผิดชอบต่อส่วนรวม การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนั้น จึงไม่ใช่แค่ความรักชาติ แต่ต้องควบคู่กับความเข้าใจในหน้าที่ของตนเอง การเคารพกฎหมาย การใช้เหตุผล และการลงมือทำเพื่อส่วนรวม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากระผมได้บูรณาการแนวคิดนี้ ผ่านการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น การจัดโครงการเยาวชนพลเมืองดีมีจิตสาธารณะ การใช้บทเรียนเชิงคุณธรรม ควบคู่กับบทเรียนทางวิชาการ การใช้กิจกรรมสะท้อนความคิด reflection เพื่อให้นักเรียนทบทวนบทบาทของตนเองในสังคม รวมถึงการเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติ ทั้งในชีวิตประจำวันและในหน้าที่ราชการ เป้าหมายของกระผมไม่ใช่เพียงให้นักเรียนมีความรู้ แต่ต้องคิดเป็นทำเป็นและเป็นคนดีของสังคม กระผมเชื่อมั่นว่าความดีที่เราทำกับเด็กคนหนึ่งนั้น อาจส่งผลต่อสังคมได้ทั้งรุ่น และนี่คือแรงบันดาลใจในการทำหน้าที่ครูของกระผมอย่างต่อเนื่อง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาสกับผมในการนำเสนอ และขอฝากแนวคิดนี้ไว้เพื่อพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งของการมอบรางวัลในครั้งนี้ครับ กราบขอบพระคุณครับ